ในปี สองพันสิบห้า อาร์ โอ วี ยานพาหนะที่ควบคุมจากระยะไกล ได้ลงสู่ห้วงลึกของทะเลแคริบเบียน มันเป็นของโคลัมเบีย และกำลังค้นหาเรือสมบัติที่สูญหายไปนานที่ระดับความลึก สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เมตร เจ้าหน้าที่เห็นเป้าหมายของพวกเขา นั่นคือเรือใบสเปนขนาดใหญ่ แซนโฮเซ ที่จมลงในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด มีข่าวลือว่าเรือกำลังขนส่งสมบัติ สองร้อย ตันบนเรือ เป็นเวลากว่า สามร้อย ปีที่ไม่มีใครทราบตำแหน่งที่แน่นอนของมัน ใช่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรายังคงค้นหาเรือสมบัติที่สูญหายไปลำนี้อยู่ จากข้อมูลของยูเนสโก มีซากเรือที่ยังไม่ถูกค้นพบถึง สาม ล้านลำในมหาสมุทร ทะเลสาบ และแม่น้ำของโลก แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเป็นเรือสมบัติ บางส่วนมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เช่นไททานิกที่มีชื่อเสียง ในขณะที่ส่วนอื่นทำให้นักประวัติศาสตร์อื่นๆสนใจจากที่ตั้งของพวกมัน คุณนึกภาพเรืออับปางในทุ่งข้าวโพดของรัฐแคนซัสออกไหม นั่นคือจุดที่เรือกลไฟอาระเบียจมลงในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ครั้งหนึ่ง มันเคยแล่นบนแม่น้ำมิสซูรีอันยิ่งใหญ่ แต่เนื่องจากทรายเคลื่อนตัว ซากเรือจึงจบลงตรงจุดที่ห่างออกไปครึ่งไมล์จากร่องน้ำปัจจุบันของแม่น้ำ ก็นะ อย่างน้อยเรือและสินค้าบนเรือก็ถูกกู้คืนได้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปกับเรืออื่นที่มีมูลค่ามากมายมากกว่านี้ หนึ่งในซากเรือที่เก่าแก่ที่สุดที่นักวิจัยยังหาไม่พบคือฟลอร์เดลามา ซึ่งเป็นภาษาโปรตุเกสที่หมายถึงดอกไม้แห่งท้องทะเล มันจมอยู่ใต้คลื่นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ไหนสักแห่งใกล้เกาะสุมาตราในอินโดนีเซียปัจจุบัน เรือลำนี้เป็นของโปรตุเกส มันเป็นคาแรก เรือเดินทะเลเหล่านี้เหมาะสำหรับทะเลหลวง คาแรกโปรตุเกสเดินทางโดยใช้เส้นทางจากยุโรปไปยังอินเดีย ในการเดินทางครั้งสุดท้าย มันออกเดินทางจากมาลากาที่ประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน แต่พายุทำให้มันไม่ได้ไปต่อ ลูกเรือส่วนใหญ่ของเรือ สี่ร้อย คนเสียชีวิต แต่เกิดอะไรขึ้นกับสมบัติที่ฟลอร์เดมาบรรทุกไปด้วย สุดท้ายแล้ว นี่เป็นหนึ่งในสมบัติที่มีมูลค่าที่สุดที่ชาวโปรตุเกสเคยรวบรวมไว้ได้ โดยจากการประมาณมูลค่าแล้ว อยู่ที่มากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน บางคนบอกว่าเจ้าของเรือได้เหรียญทอง เงิน และทองแดงกลับคืนมาเป็นจำนวนมาก แหล่งข่าวอื่นๆบอกว่าสมบัตินั้นจมอยู่ในตะกอนที่ก้นทะเล ไม่ว่าในกรณีใด ดูเหมือนจะไม่มีใครร่ำรวยจากมัน จากประวัติศาสตร์ของเรือ มีอย่างน้อย สาม ประเทศในโลกที่อ้างสิทธิ์ในเรือลำนี้ อินโดนีเซีย มาเลเซีย โปรตุเกส การเช่าเรือกอบกู้ไม่ใช่ราคาถูกๆ ในทุกวันนี้นักสำรวจที่พบเรือก็แทบจะเสมอตัว ดังนั้นเราไปที่ซากเรือลำอื่นกันดีไหม ตัวอย่างเช่น Merchant Royal ใช่ มันฟังดูเหมือนเกมที่คุณเล่นบนโทรศัพท์ แต่นี่คือเรือจริงๆ มันเป็นเรืออังกฤษที่จมใกล้บ้านของมันเอง ในปี หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบเอ็ด เรือจมลงสู่ก้นทะเลนอกเกาะชิลี เทศมณฑลคอร์นวอลล์ประเทศอังกฤษ มันจมลงแบบนี้เพราะงานซ่อมที่ไม่ดี ตัวเรือเริ่มรั่ว และน้ำก็เข้าสู่เมอร์แชนต์รอยัลมากเกินไป และยังไม่หมดนะ กัปตันผู้ใจดีของเรือเสนอที่จะรับสินค้าเพิ่มจากเรืออีกลำที่ถูกไฟไหม้ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนี่หมายความว่าเรือทนไม่ไหวที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง แอนเวิร์ปเนเธอร์แลนด์ บนเรือเต็มไปด้วยเงินและทอง ซึ่งมีจำนวนมากจนผู้คนตั้งชื่อซากเรือนี้ว่าเอลโดราโดแห่งทะเล ในปี สองพันเจ็ด ความก้าวหน้าอย่างแท้จริงก็มาเยือน บริษัทกู้เรือเอกชนคิดว่าพบตำแหน่งเรือแล้ว แต่ก็ต้องผิดหวังกับมูลค่าสิ่งของที่พวกเขาได้พบ มันมีมูลค่าเพียงครึ่งเดียวของมูลค่าที่พวกเขาคาดว่าจะได้เห็น กลับกลายเป็นว่าพวกเขาพบเรือลำอื่น ซึ่งเป็นเรือของสเปนที่จมลงหลังเกิดการจมของเรือบรรทุกสินค้าของอังกฤษมากกว่าศตวรรษครึ่ง ทั้งนั้น เดิมทีพวกเขาคาดว่าจะพบสมบัติมากแค่ไหน ถ้าเทียบกับเงินในวันนี้ก็คือมากกว่าหนึ่งล้านเหรียญ ได้เวลาทดสอบประวัติศาสตร์สั้นๆกันแล้ว คุณบอกชื่อเรือที่มีชื่อเสียงสามลำของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้ไหม ใช่แล้ว มีนีน่า แล้วก็พินตา แล้วลำที่สามล่ะ ซานตามาเรียคือคำตอบที่ถูกต้อง และนั่นเป็นเรือลำเดียวที่ไม่เคยกลับมาจากโลกใหม่ เรือธงลำนี้มีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของเรืออีกสองลำ มันเกยตื้นที่ไหนสักแห่งในฮิสปันโยลาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ไม่ต้องกังวลหากคุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับดินแดนนี้มาก่อน นั่นคือเฮติในปัจจุบัน นักสำรวจชาวอเมริกัน แบร์รี่ คลิฟฟอร์ด คิดว่าเขาได้พบเรือในตำนานในปี สองพันสิบสี่ แต่ผู้เชี่ยวชาญของยูเนสโกได้โต้แย้งอย่างรวดเร็ว ซากเรือมีตัวยึดทองแดงซึ่งเป็นเรื่องปกติของเรือในปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ในสมัยโคลัมบัส ช่างต่อเรือใช้ไม้หรือเหล็กสร้างตัวเรือ ดังนั้นการค้นหาจึงดำเนินต่อไป แต่ในกรณีนี้เงินไม่ใช่รางวัลหลัก ชื่อของนักสำรวจผู้ค้นพบซานตามาเรียจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ และนั่นมีค่ามากกว่ารางวัลเงินสดใดๆ ในตอนที่เรือล่ม ผู้ต้องสงสัยรายแรกคือสภาพอากาศเลวร้าย ตัวอย่างเช่น ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ คลื่นสามารถสูงได้ถึง สิบเก้า เมตร แต่สภาพอากาศที่ย่ำแย่ไม่ใช่สาเหตุเสมอไป อย่างเช่น เรือกลไฟที่หรูหราที่สุดลำหนึ่งเคยจมลงเพราะชนกับเรืออีกลำหนึ่ง เรือ เอส เอส Arctic ชนกับเรือกลไฟฝรั่งเศสนอกชายฝั่งนิวฟันแลนด์ แคนาดา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้จุดที่เรือไททานิกจมในอีกหลายสิบปีต่อมา การจมทั้งสองครั้งเกิดขึ้นบนเส้นทางเดินเรือเดียวกัน อาร์กติกเป็นเรือที่น่าประทับใจ มันสามารถข้ามจากอเมริกาไปยุโรปได้ในเวลาเพียง สิบ วัน นั่นเปรียบเสมือนเครื่องบินขนส่งผู้โดยสารในศตวรรษที่ สิบเก้า ในปัจจุบัน แต่จุดจบของมันไม่ได้สวยงามเลย สื่อทั้งสองฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกเขียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกเรือบนเรือ พวกเขาเป็นคนแรกที่ลงไปในเรือชูชีพ ปล่อยให้ผู้โดยสารต้องดูแลตัวเอง แถมมีเรือชูชีพไม่เพียงพอสำหรับทุกคนด้วย ผมนึกถึงฉากจากภาพยนตร์ของเจมส์คาเมรอนอย่างไททานิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลย ซากปรักหักพังของอาร์กติกในวันนี้อยู่ที่ก้นสมุทร โดยยังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอนของมัน ออสเตรเลียก็มีเรือที่ไม่มีวันจมเช่นกัน และใช่ สุดท้ายมันก็จมลง เอส เอส วาราธาสิ้นสุดการเดินทางครั้งแรกจากลอนดอนไปยังซิดนีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หนึ่งปีต่อมา เรือโดยสารของอังกฤษกำลังแล่นกลับออสเตรเลีย แต่มีปัญหาเกิดขึ้น เรือบรรทุกน้ำหนักเกินและเกิดไฟลุกไหม้ทั่วเรือ สภาพตามชายฝั่งของแอฟริกาใต้ไม่เอื้ออำนวยต่อการล่องเรือ แนวชายฝั่งส่วนนี้เกลื่อนไปด้วยซากเรือ ประมาณ สามพัน ลำ น่าเศร้าที่วาราธากลายเป็นส่วนหนึ่งของสถิติแสนน่าเศร้านี้ มันหายไปที่ไหนสักแห่งระหว่างเดอร์บันกับเคปทาวน์ เรือแล่นไปในพายุเฮอริเคนและไม่มีใครเห็นมันอีกเลย นี่เป็นหนึ่งในการหายตัวไปในทะเลอย่างลึกลับที่สุดเท่าที่เคยมีมา นักวิจัยตั้งชื่อให้วาราธาว่าเป็นไททานิกออสเตรเลีย และเรือที่สาบสูญของแอฟริกาใต้ วิธีเดียวที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคน สองร้อย คนบนเรือคือการหาซากเรือให้เจอ และไม่ใช่ว่าไม่มีใครเคยลอง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มี หก คณะสำรวจพยายามค้นหาซากเรืออับปางนี้ พวกเขาทั้งหมดกลับมามือเปล่า นักวิจัยคนหนึ่งยอมรับอย่างเปิดเผยว่า หลังจากค้นหาเรือมา ยี่สิบสอง ปี เขาไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหน มหาสมุทรของโลกไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำที่อันตราย ยกตัวอย่างเรือฝรั่งเศสที่จมลงในทะเลสาบ ชื่อเรือคือเดอะกริฟฟิน นี่เป็นเรือลำใหญ่ที่สุดที่เคยล่องไปตามเกรทเลกระหว่างสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า มันจอดบนเกาะในทะเลสาบมิชิแกน เรือลำนี้และลูกเรือกำลังทำภารกิจค้าขายกับชนพื้นเมืองอเมริกัน หลังจากบรรทุกหนังสัตว์ลงบนเรือ พวกเขาก็ออกเรือไปที่กรีนเบย์ แฟน เอ็น เอฟ แอล รู้ดีว่าเมืองนี้อยู่ไหน แต่เรือติดอยู่ในพายุและไปไม่ถึงที่หมาย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลึกลับ คุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายในการหาซากเรือที่ก้นทะเลสาบ ความลึกเฉลี่ยของทะเลสาบมิชิแกนอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตร เปรียบเทียบกับความลึกเฉลี่ยของมหาสมุทรในโลกของเราที่ สามพันเจ็ดร้อย เมตร แม้ว่าตัวเลขจะไม่มาก แต่ก็ไม่มีใครสามารถค้นหาซากเรือเจอเป็นเวลานานกว่า สามร้อย ปี กริฟฟินกลายเป็นสิ่งน่าดึงดูดใจสำหรับนักล่าเรืออับปางในท้องถิ่น นักประดาน้ำท้องถิ่นและภรรยาของเขาออกมาพูดในปี สองพันสิบแปด โดยอ้างว่าพวกเขาพบซากเรือที่ลึกลับใกล้กับเกาะโพเวอร์ตี้ เป็นสถานที่ที่ดีในการหาของมีค่าเลยใช่ไหมล่ะ แต่ผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ยังไม่ยืนยันคำกล่าวอ้างของทั้งคู่ว่าจริงหรือไม่